สวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้พวกเราครอบครัว Happy Channel นะฮะกำลังจะไปเที่ยวจังหวัดภูเก็ตนะครับ
ใช่ค่ะ
สามวันสองคืนนะเดี๋ยวมาตามดูกันว่าการไปเที่ยวภูเก็ตของเราครั้งนี้นะจะสนุกสนานขนาดไหนนะครับ
ใช่
ค่ะ
พี่ฟิล์มเคยไปเที่ยวภูเก็ตป่ะ
เคยสิ
เคยใช่ไหม
เคย
แล้วเป็นไงบ้างบรรยากาศ
โอเคอยู่เพราะว่าที่ภูเก็ตเขาก็จะเน้นแบบทะเลอะไรแบบเนี้ยก็ดูน่าเที่ยวดีนะคะ แล้วก็ต้องได้รูปสวยๆกลับมาแน่นอน
ชาติทะเล
ครับผมแล้วแม่เดือนล่ะครับคิดว่าการไปเที่ยวภูเก็ตครั้งนี้จะสนุกสนานขนาดไหน
สนุกแน่นอนค่ะ
ครับผมแล้วน้องฟิวส์ล่ะคะ
สนุกแน่นอนค่ะน้องฟิวอยากได้วิวสวยๆกลับมา
ทุกคนพร้อมไหมครับ
พ่อ
ถ้าพร้อมไปกันเลยตอนนี้นะครับพวกเราก็มาถึงสนามบินภูเก็ตเรียบร้อยแล้วนะครับด้วยสายการบิน
ใช่ค่ะ เวียดเจ็ตแอร์ค่ะ
ใช่ค่ะ
น้องฟิวครับบริการเป็นไงบ้าง
บริการดีมากค่ะพี่พี่แอร์เนี่ย บริการดีดี
ใช่ค่ะ เดินทางสะดวกด้วยนะคะ
ค่ะ
ครับผมถึงที่หมายนะครับตรงเวลาเป๊ะเลยนะ
ใช่
ใช่บ่ายสอง
ครับแล้วก็
ใช่
ครึ่ง
สะดวกปลอดภัยสะอาดด้วยนะครับแล้วก็มีการฆ่าเชื้อดูแลนะครับอย่างดีมากๆเลยนะครับ
ค่ะ ใช่
ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าที่พักเลยดีกว่านะครับไป
ไปกัน
ไปค่ะ
กันตอนนี้นะครับทางโรงแรมนะก็ส่งรถมารับพวกเราแล้วนะครับ
เลย ใช่แล้วค่ะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะเดินทางไปยังโรงแรมนะครับโรงแรมที่เราจะพักในค่ำคืนนี้นั่นก็คือ
Katathani Phuket Beach Resort ค่ะใช่แล้ว
ครับผม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่ะไปบริการดีมากเลยนะครับมีรถมารับเราถึงสนามบินเลยนะครับ
ใช่
ถูกต้อง
ใช่ รถส่วนตัว
เดินทางสะดวกสบายนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่โอเคเดี๋ยวขึ้นรถเลยใช่ไหมฮะครับผมขอบคุณครับบริการดีมากๆเลยนะฮะสาวๆทำอะไรกันคะ
ได้ค่ะ
กำลังเสริมสวยอะค่ะ
เติมแป้งหน่อย
กำลังเสริมสวยอุ้ยฟิวเติมลิปด้วยเหรอ
ลิปมัน
ลิปมัน ปากแห้ง
โอ้ อย่างฟิวนี่แบบทาลิปด้วยเหรอ
มันลิปมัน
อ่าลิปมันเข้าได้นะรุ่นน้องฟิวกำลังใช้เลยนะเด็กป ห้า ป หก
ใช่
ใช่
นี่ตอนนี้มีกำลังเสริมแล้วนะทาแป้งด้วย
ทาแป้งด้วย
แป้งบีบีด้วยนะ
นี่
บีบีกระป๋องนะ
<laughs> สีชมพูชมพูอะ
เดี๋ยว เขาเรียกกำลังเสริมเหรอ
ใช่กำลังเสริม
สับไหนเนี่ยพี่ไม่ทันนะเนี่ย
เสริมสวยเหรอ
ใช่
คือทาลิปน่าเกลียดมากเลย
ทาลิปเหมือนจะกินเข้าไปอะ
อ่ามาพี่ฟิล์มน้องฟิวบอกว่าก่อนถึงโรงแรมนะขอแต่งสวยก่อนนะครับ
ใช่พอถึงปุ๊บก็สวยปั๊บอะไรอย่างเงี้ย
ว้า
ถ่ายรูปจะได้เด่นๆ
ใช่แต่กว่าจะถึงก็สี่สิบห้านาทีอะพี่รีบไปปะเนี่ย
เติมใหม่เติมใหม่
ตอนนี้นะฮะเราก็มาถึงแล้วนะครับโรงแรมของเราในค่ำคืนนี้นะครับ
ค่ะ
Katathani Phuket Beach Resort นะครับ
ใช่ค่ะ
พี่ฟิล์มน้องฟิวเป็นไงบ้าง
หลับได้หนึ่งตื่นค่ะ
ต้องขอบคุณคุณลุงมากๆเลยนะครับเนี่ยขับรถพาเรามาแบบรวดเร็วมากเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณลุงขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะเข้ามาปุ๊บได้กินธรรมชาติเลยอะ
ได้กินธรรมชาติเลยครับน้องฟิว
ไม่ได้กินทะเลเหรอลูก นั่นแหละก็ทะเลมันเป็นธรรมชาติไง
อ้าวมาเดี๋ยวเราทำการตรวจก่อนนะครับ
สามสิบหกจุดสามครับ
สามสิบหกจุดสาม เข้าได้นะครับ
ครับผมสามสิบหกจุดสามครับ
ครับอ่าพี่ฟิล์ม
ขออนุญาตครับ สามสิบหกจุดสองครับผม
จ้ะโอเคค่ะ
พี่พาพี่เขามาเสิร์ฟน้ำอะไรให้ลูก
เป็นใบเตยกับวุ้นข้างบนค่ะ อืม
อืม
ข้างล่างอ่ะมันจะเป็นน้ำใบเตยใช่ไหมพอหอมมากข้างบนก็เป็นวุ้นนุ่มๆอืม
ใช่อร่อยเนาะ
อร่อยหนูชอบตรงวุ้นอ่ะ วุ้นมันอร่อย
ตอนนี้นะคะ พวกเราทั้งครอบครัวก็เช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูห้องพักกันว่าเป็นยังไง
ค่ะ
ส่วนชื่อห้องนะคะก็คือ Room Type Junior Suite ค่ะ
Junior Suite ด้ว
ใช่
ใช่น่าพักขนาดไหนเดี๋ยวเราตามไปดูกันละกันนะ
ย
ใช่แล้วค่ะไปดูกัน
ครับโอเคไป
ไปกันค่ะ
โอ้ยจะบอกว่าที่เนี่ยห้องอาหารมีหลายแบบมากเลยอะ มีแบบอิตาเลียน อาหารไทย ซีฟู้ด โอ้โห
แล้วมีอะไรอีกครับ
ก็มีสระว่ายน้ำด้วย แล้วก็ติดกับทะเลอะไรแบบเนี้ยชม
ใช่
อ่า
วิว
สระว่ายน้ำเรานะ มีต้องหกสระ
หกสระเล่นให้หมดเลย
เดี๋ยวทำไมเยอะจัง เยอะมาก
ตอนนี้นะพวกเราก็เข้ามายังห้องพักของเราแล้วนะครับนั่นก็คือห้อง
ๆใช่ค่ะ Room Type Junior Suite
เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าห้องพักของเราในคืนนี้จะสวยและน่าพักขนาดไหนนะ
ใช่ค่ะ
ดูจากรอยยิ้มแม่เดือนพี่ฟิล์มน้องฟิวสิ น่าพักมากนะครับโอ
สวยมาก
ใช่
เคมาเลย
นี่เริ่มจากห้องนอนของเราตรงนี้ก่อนห้องใหญ่ที่จะเป็นเตียงเดี่ยวนะคะ
ดูดี
นอนได้สองคนหรือว่าสาม
ใช่ค่ะ
ใช่
คนก็ได้ เป็นแบบครอบครัวเนาะแบบนี้ อันนี้แม่กับพ่อนอนด้วยกันใช่ไหม
Family
ได้ค่ะ
จะได้
ได้
ดูฝืนๆหรือเปล่า
แล้วฟิล์มกับฟิวนอนตรงไหนนอนตรงนี้เหรอ
นั่นไงใช่
Junior Suite
นี่ตามชื่อห้องไง Room Type Junior Suite ก็จะเป็นลูกสองคนนอนด้วยกันแยกเตียงแบบนี้ โอ้ครั้งแรก
ด้านหลังของเรานะฮะฝั่งทางนี้เดี๋ยวถ้าเกิดเราเปิดออกไปเนี่ยจะมีสระว่ายน้ำและทะเลนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะมาเดี๋ยวเราจะเริ่มรีวิวจากตรงไหนก่อนดี
ห้องน้ำค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มจากห้องน้ำก่อนเลยละกัน
แล้วค่อยไล่ลงมาละ
ใช่ครับผมเดี๋ยวดูจากฝั่งนี้ก่อนเลยดีกว่าถ้าเกิดเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราเปิดประตูมาปุ๊บเนี่ยเราจะเจออะไรครับแม่
ค่ะ ตู้เสื้อผ้าตู้เสื้อผ้าค่ะแล้วก็มีเป็น
ตู้เสื้อผ้านะครับ
ตู้เซฟ
ตู้เซฟนะครับ
ใช่
มินิ
ตู้เซฟอีกแล้วเราไปที่ไหนเราก็เจอตู้เซฟ
แต่ว่าที่นี่เขาคุมโทนนะพอเป็นแบบครีมๆนวลๆหน่อย
เป็นพื้นเลย
อ่าพี่ฟิล์มใส่เสื้อมาถูกสีเลยนะครับวันนี้
สวยมาก ใช่กลมกลืนบ้าหลับเหมือนรู้อ่ะ
ครับผม
โอ้ถ้าเล่นซ่อนแอบนี่เนียนเลยนั่นเนี่ย
อืม
เนียน
แต่ว่าฟิล์มว่าเขาทำออกมาสวยนะ เห็นนะลายตรงเนี้ยเออ
นี่
นี่เห็นนะ
ไม้ฉลุใช่ปะ
ใช่
ใช่
อ่าโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูในตู้เสื้อผ้าดีกว่านะครับในตู้เสื้อผ้าก็จะมีอะไรให้บ้างก็จะมีเป็น
สวยมาก เสื้อคลุม
เสื้อคลุม
เสื้อคลุมสามนะครับสามตัวมีร่มอยู่ด้านในนะครับแล้วก็จะมีเป็นตู้เซฟนะครับแล้วก็จะมีเป็นรองเท้านะครับ
รองเท้า
มีรองเท้าแตะด้วยแบบหนีบ
ให้ อันนี้อะไรอ่ะโอเคไม่มีอะไรนะครับ
เอ๊ะ
แฮ่มีอะไรด้วย
ถุงผ้า
ถุงผ้าเวลาแบบว่าใส่ของเวลาไปเล่นน้ำหรือเปล่าใช่ปะใช่ค่ะ
ถุงผ้านะครับ นี่ตรงถุงผ้าเนี่ยเขาพิมพ์ไว้ด้วยสกรีนไว้ด้วยนะครับ Katathani Phuket Beach Resort นะครับนี่เลยนะฮะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะโอเคนะครับ เพราะว่าสวยนะสวยมากๆไปต่อไปแม่อยากนำเสนอมากเลยอันนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ
ใช่ค่ะ อ่ะให้แม่ให้แม่ มัน
มันสวยมาก
มันกว้างด้วยแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอ่างอาบน้ำ
ใช่
ค่ะแล้วดูข้างหลังเห็นวิว
แล้วก็ ใช่แต่ว่าเราต้อง
ฮัลโหล
ฝั่งด้านนอกฝั่งด้านนอกนะ
ฮะ
แล้วถ้าเผลอแบบ
แล้วอยู่ดีเขาเปิดมา
แย่เลย
แล้วแบบเรากำลังนอนแช่อ่างอยู่มันก็ยังไงยังไงอยู่นะก็อย่าเปิดละกันก็ปิดไว้ถาวรเลย
ครับแต่ว่าสวยมากที่พี่ฟิล์มนั่งอยู่นี้นะจะเป็นอ่างน้ำนะครับแล้วก็
ใช่ กำแพงเป็นหินอ่อนอ่อน
ใช่สวยมากไม่รู้จะพูดยังไงดีบอกว่าสวยมากแล้วก็ฝั่งนี้มีอะไรบ้าง
สวยอ่ะ ใช่ใช่ เดี๋ยวนี่
ได้ปะผม
ไดร์เป่าผมนี่ไม่ต้องเสียบเลยนะ
ใช่อันนี้ก็คือแบบว่าการแบบว่าโดนน้ำด้วยอะไรแบบเนี้ยปลอดภัย
ครับ
มีที่วางไว้ให้ด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ส่วนฝั่งนี้เขาก็จะเป็นพวกผ้าเช็ดตัวนะคะผ้าเช็ดผมเช็ดหน้าอะไรแบบนี้เขาก็ม้วนไว้ด้านข้างหรือว่าพับเก็บไว้
นะ
คือเป็นระเบียบมากเลยนะครับ
นี่
ใช่ค่ะแล้ว
ค่ะ
มันกำลังดี
ก็ด้านล่างก็จะเป็นพวกแก้วผ้าเช็ดหน้าแล้วก็ ที่อาบน้ำแชมพูต่าง
สบู่
ครับผม
มีเก๊ะด้วยค่ะพี่ฟิล์ม
เก๊ใส่อะไร
แปรงสีฟันปะ
ๆโอ้
ใช่
อุ้ยขอดู
ใช่
แปรงสีฟัน
หน่อย
แปรงสีฟัน
นี่เลยนะ ครับ
dental kit
อือฮึแล้วมีอะไรอีก cotton bud อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
โอเคนะครับ
สวิงคิดคืออะไรเอ่ย
สะดวกสบายนะครับพร้อมมากนะครับต่อไปนะครับจะเป็นอ่างล้างหน้านะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ใหญ่มากนะครับเขาเน้นเป็นหินอ่อนหมดเลยนะพี่ฟิล์ม
คุม
ใช่
ใช่
โทน
ค่ะ
คุมโทนเหรอครับน้องฟิล
ใช่ค่ะ
อุ้ยวันนี้มาถูกคอนเสิร์ตปะเนี่ย
อุ้ยของเราฟิวก็อ่อนๆเหมือนกันถ่ายรูปสวย
แล้วกระจกใหญ่มาก
ใช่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 
ใช่นู่นไงเนี่ยยีนสี่คนยังเหลือ
เนี่ย
กระจกใหญ่มาก
ได้เป็นสิบอะ <laughs> ดูดิ อุ้ย
กระจกใหญ่มากเลยนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็โคมไฟเขาสวยด้วยนะไฟในห้องน้ำอะ
ใช่
อ่ะโซนนี้นะครับก็จะเป็นชักโครกนะครับ
ใช่
สะอาดเอี่ยมวิ้งวับเลยนะครับ
สะอาดค่ะ
นี่อันนี้เขาพับมาด้วยเป็น
ทิชชู่
ทิชชู่นะครับที่นี่นะครับก็จะมีห้องน้ำแค่ห้องเดียวนะครับ
ล้อ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ไปเดี๋ยวห้องต่อไปก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะครับ
ใช่เลย
ห้องนี้สวยงามมากสวยงามจริงๆอยากจะเอากลับไปไว้บ้านเลยเขาจะให้ไหมเนี่ย
ขอดูห้อง
กระจกใสมาก
ใช่แม่สวยจริงๆนะครับอ่ะยืนฝั่งนี้เดี๋ยวพ่อไปดูฝั่งนี้
ท่าทาง
นี่นะครับห้องน้ำของเรานะครับสวยงามมากนะครับต่อไปฝั่งนี้เป็นอะไรเอ่ย
ใช่ ที่วางของ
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 หรือว่าที่นั่งอะไรแบบนี้ก็ได้แต่น่าจะเป็นที่วางของมากกว่าแล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นกระจก
อ่ะ ครับ กระจกบานใหญ่นะครับ
อุ้ยฟิล์มชอบกระจกแบบนี้มากๆเลย
พี่ฟิล์มบอกว่าชอบตรงนี้นะคะมันเรียบๆดีแล้วก็
ใช่โทนสีห้องอ่ะมันสวยไงฟิล์มถูกใจนะคะ
พอออกมาจากห้องน้ำปุ๊บเราก็จะมาเจอชุดชงกาแฟนะครับ
ใช่อันนี้ฟรีด้วยนะ
เขาบอกว่าฟรีใช่ไหม
ใช่แล้วเขาก็จะเอาของมาเติมให้ทุกวันเลยทั้งหมด
ใช่ค่ะ
ครับผมแล้วถ้าเกิดว่าอยากทานอะไรเพิ่มเติมนะครับ
สั่งได
ค่ะ
ก็มีเมนู้นะครับสามารถสั่งได้นะครับนี่เลยนะ
ใช่แล้ว
มีผลไม้ด้วยนะ
ครับผมอ่ะมาต่อไปด้านล่างมีอะไรครับน้องฟิว
ตู้เย็
ตู้เย็
ตู้เย็น
น
น
เปิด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 
มีอะไรบ้างผ่ามะพร้าว
ว้าว
เงียบกริบ ไม่ได้
ก็คือมีน้ำเปล่าให้ไงแล้วก็มาแช่เองนะ
เอามาใช้ได
ใช่ใช่
้
โอเค
ครับผม
ใช่ค่ะ
โถ
ด้านหลังพี่ฟิล์มคืออะไรเอ่ย
ด้านหลังหนูอ๋อฝั่งนี้ ก็เมื่อกี้ยืนอยู่อย่างนี้กำลังจะคิดว่าอ๋อแอร์เหรอหรือยังไง
ที่นี่แอร์ก็เป็นดิจิตอล
จ๊ะ ใช่ติดผนังกดปุ่มอ้าวติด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 
ใช่ ล้ำล้ำล้ำ
ใช่ค่ะ
คือมองมุมเนี้ยมองไปในห้องน้ำยังไงก็สวยแม่
ใช่
สวยมาก
อ่ะลองปิดลองปิด
เออเออลองปิดดูดิถ้าปิดไม่ได้นี่แย่เลยนะ
ปิดได้
ปิดได้
ได้แต่อย่าเปิดนะคะ
เฮ้ยมันแลบ
เรามาเปิดข้างนอกเลยอาบน้ำเนี่ย
อ๋อไม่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 เห็นไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ไม่ไม่ด้านข้างด้านข้างเขาทำเป็นไอ้นี่ให้
โอเคอุ่นใจนะครับ
เขาทำเป็นขุ่นๆให้
ขุนขุน
ต่อไปนะครับอันนี้จะเป็น
เตียงนอน
ที่นอนของเราในคืนนี้
ใช่
มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าที่นอนของเราเนี่ยจะนุ่มขนาดไหนแต่ตอนนี้มีน้องช้างยืนอยู่หนึ่งตัวนะครับ
ช้างเฝ้าช้างเฝ้า
ใช่แล้วก็ตัวหมอนเนี่ยเขาจะตัดกับตัวเตียงนะคะเป็นสีเขียว
อ่ะมาพี่ฟิล์มใครอยาก test ก่อนเลย
หนู
ไป โอ้
โอ้ย
นุ่มไหมคะ
นุ่มอยู่ค่ะแล้วแบบพอลงไปปุ๊บยวบเลยอ่ะ
อาฟิวเอา
อยู่ว่าผิดละ
เอาเอาหัวขึ้นหัวขึ้น
มือมือ
ยบยับอีกแล้ว
อ๋ออันนี้อันนี้กำลังดีพี่ฟิล์ม
แต่พี่ว่าดูดิลงไปแล้วดูเขาค่อยๆขึ้นมาโอ้
โอ
ใช่
้ย
slow
เหมือนสกุชี่เลยอะค่อยๆ
slow
slow
เฮ้ย
ใครชนะได้เลือกก่อน
ยิงฉุบ
ในใจอยากได้ไหน
ไม่ไม่ไม่พูดไม่บอกไม่บอกหนึ่งสองสามสามสาม
อ่ะอันไหน
อันนี้
โอเคพี่ได้อันใหญ่กว่า
ใหญ่กว่า
ใช่
นี่ไงเป็นเด็กเหมือนแบบมีอะไรอยู่ข้างบน
อะไรอะไรอ่ะแล้วก็หลับไง
ครับผมยังไม่หมดนะด้านหลังฝั่งนี้อีกนะครับก็จะมีเป็นโต๊ะนะครับโต๊ะเหมือนเอาไว้เขียนหนังสือหรือว่าเอาไว้ทำงานนะครับแล้วก็ตกแต่งด้วยกระจกนะครับ
ใช่ค่ะ
อันเนี้ยชอบ
นี่เลยนะ
โอ
อันเนี้ย
้
สวยนะแม่นะ
ค่ะ
กระจกเป็นแบบสี่เหลี่ยม
เครียดๆเราก็คุยกับกระจกอะไรเงี้ย
สวัสดี
เดี๋ยวเรามาดูนะครับบนโต๊ะมีอะไรบ้างนะครับเป็นทริปแล้วครับ
Stay comfortable
อ่าโอเคนี่เลยนะครับแล้วฝั่งนี้จะเป็นอาหารนะครับ
เมนูอาหารค่ะ
แล้วนั้นอะไรคะน้องฟิว
เป็น
สปา
กิจกรรม
กิจกรรม ยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะครับด้านหลังของพ่อฐานะครับฝั่งนี้นะถ้าเกิดเราเปิดม่านออกมาเราจะเจออะไรป่ะเดี๋ยวเปิดดูกันเลยดีกว่านะฮะ
ค่ะ
ให้ทุกคนทายก่อน
ได้
ข้างหลังคืออะไรคิดแล้วใช่ไหมเปิด
เปิดออกมาเลยนะครับ
ว้าว
ตอนนี้เปิดออกมาแล้วนะครับก็จะมีเป็นนวดนะครับเหมือนแผนโบราณนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เลยไปอีกจะเป็นสระน้ำแล้วก็ทะเลนะครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเควันนี้นะเราก็จะมารีวิวประมาณนี้ก่อนแต่ว่าตอนนี้มีความรู้สึกว่าเด็กๆในห้องเราอ่ะแม่เขาอยากเล่นน้ำกันนะใครอยากเล่นน้ำยกมือขึ้น
ใช่
หนูหนูหนู
ตอนนี้นะพี่ฟิล์มน้องฟิลบอกว่าอยากเล่นน้ำแล้วนะครับโอเค
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดไปเล่นน้ำกันเลยดีกว่านะครับไปกัน
ได้ หาชุดหาชุด
น้องฟิลพร้อมไหมครับ
พร้อมอ่ะ
แล้วพี่ฟิล์มอ่ะ
ถ่ายรูปอยู่อ่ะเขาถ่ายหลายรูปมากเลยพ่อ
โอ้
ไม่ได้ถ่ายรูป
อะไรเนี่ย น้องฟิลครับห้องพักหน้าพักนี้
น่าพักมากเลยค่ะสบายมาก
บรรยากาศดีมากเลยนะ
ใช่ค่ะเราอยู่สามวันสองคืนใช่ไหมสามวันสองคืนนี้สบายแน่นอน
เล่นน้ำกันดีกว่านะครับ
ค่ะ
น้ำลึกมากเลยอ่ะ น้ำน้ำลึกเท่าไหร่ครับพี่หอง
สนุกมากเลยครับ ไม่ลึกครับไม่ลึกมีโซนเด็กด้วย มีโซนเด็กมีโซนผู้ใหญ่ไม่ลึกครับเดี๋ยวเล่นสระนี้เสร็จไปต่อสระนู้นอีกนะ
อ๋อ ครับผม เหรอแล้วสระโน้นอ่ะพี่สระใหญ่อ่ะ
อ๋ออันนั้นอืม
อย่าเลย
พูดยังไงดีเนี่ย
<laughs> อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวขอเล่นน้ำกันครับ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นลงก่อนนะทั้งที่คนว่ายเป็นลงที่หลังอะนะมันยังไง
นี่ว่ายน้ำไม่เป็นเด้อ
ว่ายว่ายไม่เป็นป่ะ
มีแค่สองอันเองเหรอ
ฟิว ฟิวอ๋อแค่นี้เองเถอะ
โอ้
เราก็กลัวไงฟิวฟิวฟิวออกแค่นี้
อุ้ย
เหมือนเด็กอ้วนคนหนึ่งที่กำลังแบบว่าแช่น้ำ อันนี้
ทำหน้าทำตาเป็นไร
กันอยู่ไง ตอนนี้นะคะพวกเราก็เล่นน้ำกันอยู่ที่โรงแรม
Katathani Phuket Beach Resort ค่ะ
ใช่แล้วค่ะที่นี่นะคะ ก็มีสระว่ายน้ำเยอะมากนะคะ ให้พวกเราเนี่ยได้มาลองเล่นกัน
ใช่ค่ะ
และถ้าเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ มีเวลาช่วงวันหยุดเนี่ยก็สามารถมาพักกันได้ที่โรงแรมนี้เลยนะคะ เพราะว่าที่เนี่ยดีมากๆนะคะ มีห้องหลายแบบแล้วก็น่าพักมากค่ะ
ใช่ค่ะและอีกอย่างนะคะติดทะเลด้วย
ใช่เล่นน้ำเสร็จไปเล่นทะเลต่อก็ได้นะคะ
ค่ะ
ไปทุกคนเราไปเล่นน้ำกันต่อ
ใครถึงตรงนู้นก็ชนะ
ไม่ใช่พี่
น้องฟิวทำอะไรอีกคะลูก
สร้างปราสาททรายที่ใหญ่ที่สุดอยู่ค่ะ
สร้างปราสาททราย
ใช่ตอนนั้นครูหนูบอกว่าครูหนูเนี่ยมาลงมาทะเลใช่ไหมแล้วทำสูงแบบสูงมากหนูก็เลยอยากทำ
น้องฟิวคะทรายที่นี่ละเอียดไหมลูก
ละเอียดค่ะ หนูจะทำให้มันสูงๆเลย เอาตัวเองกันน้ำข้างหลังเผื่อน้ำมาโดน
เฟรมเฟลสนุกไหมลูก
ตาโนค่ะ
การมาพักที่นี่ถือว่าเป็นอะไรที่แบบดีมากๆเลยนะครับ
ใช่
ค่ะ
มีน้ำให้เล่น
มี
มีทะเลให้แบบว่าได้มานั่งชมวิวอะไรอย่างงี้ด้วย ห้องพักก็โอเค ส่วนอาหารรอดูมื้อเย็นค่ะ
ค่ะ โอ้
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 โห
แรงมาก
ชอบชอบชอบ
จงมาอีก ก็บอกให้หยุด
ตอนนี้นะครับพี่ฟิล์มน้องฟิวนะครับก็เล่นน้ำเสร็จแล้วใช่ไหมแม่
ค่ะ
ค่ะ
ก็กลับมาอาบน้ำที่ห้องเรียบร้อยนะครับแต่งสวยก็เรียบร้อยแล้วแม่
โหสวยแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับผม
โอเค
เดี๋ยวหลังจากนี้นะเราจะไปทานอาหารกันนะครับไปนั่งทานอาหารริมทะเลนะครับ
ค่ะ เย
ใช่ค่ะ
้
เดี๋ยวมาดูกันว่าอาหารวันนี้นะมีอะไรบ้างอร่อยขนาดไหนเดี๋ยวมาตามดูกันเลยนะครับพร้อมไหม
พร้อม
พร้อมงั้นไปกัน
ไปเลย
ไป โอเคเข้าไปเลยไหม
อ่ะไปงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยดีกว่านะครับ
หิวแล้ว
ไปแม่พร้อมแล้ว
แม่ เขาจัดได้สวยมากเลยอ่ะไป
ใช่ค่ะ
จัดสวยอย่างเดียวไม่พออาหารจะอร่อยหรือเปล่าเดี๋ยวตามมาดูกันเลยนะครับ
นี่นะคะเมนูแรกก็มาเสิร์ฟแล้วค่ะก็จะมีเป็นขนมจีบนกนะคะ
ช่อม่วง
ช่อม่วงถุงทองแล้วก็ทอดมันเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะอย่าเพิ่งดูหน้าฟิวกับฟิวดูเมนูนี้ก่อนเพราะว่าน่าทานมาก
น่ากินมาก
น่าทานมากเลยนะ
ช่อม่วงสวยมาก
โอ้โห
ใช่
พ่อจ๋าเร็วๆนะหนูรอชิมแล้วนะ
ซ่อมในมือนี่สั่นนิดๆจ้า
เดี๋ยวก่อนนะพี่ฟิล์ม อันนี้ก็ทำออกมาเป็นรูปลูกนกเลยปะ
ใช่ค่ะเห็นว่าเป็นเป็นหัวนกแบบนี้
ใช่
ใช่ครับแล้วที่บอกว่าช่อม่วงก็คือสีม่วงๆ
อันนี้ช่อม่วงเป็น
ดอกไม้สี
นี้ใช่ไหม
ช่อเป็นช่อแบบนี้
ม่วง
หัวนี่แค่ออเดิร์ฟนะเขาบอกว่าให้เอามาถ่ายห้ามทาน ไม่ใช่ใช่ไหม แล้วข้างล่างคืออะไรเอ่ย
ถุงทอง
อันนี้ถุงทองเห็นว่าจะเป็นถุงๆแล้วก็ส่วนนี้จะเป็นทอดมัน
ครับผม
แกงเป็ดเป็ดย่างนะคะ
แกงเป็ดเป็ดย่าง
โอ้ยพ่อ
โอ้โหสุดยอดเลยฮะ
อร่อย
อาหารจานเด็ดของห้องอาหารเราเลยนะคะ
โอ้
โอ้โห
พ่อได้ยินไหมเด็ดมาก ต่อไปนะคะ เป็นเมนูแกงเผ็ดเป็ดย่าง
ตอนนั้นกุ้งใช่ไหม
ใช่เหรอแม่
อร่อยไหมคะน้องฟิล
อร่อยค่ะเนื้อเป็ดนุ่มๆกำลังดีแล้วก็พริกแกงอันนี้เผ็ดมาก
เผ็ดมาก
อร่อยปะ
อร่อยนะครับอันนี้ขาไก่กะทิสดนะครับพี่
ใช่
น้องฟิลดูสิทั้งเป็ดและไก่เลยนะครับ
เข้มข้นมากตัวกะทิคือแบบกะทิเป็นกะทินะคะแล้วก็จะมีความเผ็ดค่ะแล้วเนื้อเป็ดก็แน่นมากอร่อยเผ็ดๆด้วย
ต่อไปนะเป็นเมนูหมูฮ้องภูเก็ตนะครับเขาบอกว่าอันนี้อร่อยมากนะครับ
ใช่ค่ะ
หืมตาโตใช่ไหม
อร่อยใช่ไหม
อย่าเพิ่งทานอิ่มนะคะ มีอีกสองอย่าง
อืม
โอ้โหพี่บอกเดี๋ยวมาเสิร์ฟเรื่อยๆนะครับพี่ฟิล์มเป็นไงบ้าง
อ๋อ
นี่อุตส่าห์ใช้เวลาเรื่อยๆมากแล้วกลัวหิว
อ๋อ
ได้ครับพี่
มันแบบว่าเนื้อหมูว่านุ่มๆเนาะ
อันนี้เมนูอะไรนะครับพี่
ยำส้มโอกุ้งสดค่ะ
ยำส้มโอกุ้งสดนะครับ
ใช่
อันนี้คือแบบลูกค้ามาต้องสั่งใช่ไหมพี่
คือฝรั่งจะชอบมากเมนูนี้
ครับผม
คือแต่ก็แนะนำให้คนไทยคนไทยก็ทานได้ไม่เสียหาย
ได้ครับพี่
อร่อยมากค่ะ
อ่ะพี่บอกว่าอย่างนั้นเราจะไม่ขัดเลยนะเดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะอร่อยอย่างที่พี่เขาบอกหรือเปล่านะ
ได้ <laughs> เมนูแนะนำเลยค่ะ
แม่เดือนครับ หมูฮ้องเป็นไงบ้าง
นุ่มค่ะ อร่อยด้วยค่ะ นี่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 
นุ่มนิ่มกินแล้วฟินเคี้ยวแบบยุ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 บอะ
เนื้อก็นุ่มมากเลยใช่ไหมแม่ละลายในปากเลยปะ
อืม ใช่ค่ะ
ใช่
ประมาณนั้นเลยพ่อ
ครับผม
หมูฮ้องเนี่ยนุ่มมากแล้วก็รสชาติน้ำซอสอ่ะเข้าไปเลยพ่ออร่อยมากฟินมาก
เข้าไปในเนื้อหมูเลยเหรอลูก
ใช่แล้วหมูแบบนุ่มๆเลยอ่ะ
อร่อยใช่ไหมครับ
อร่อยค่ะ
ถ้ามาภูเก็ตต้องทานหมูฮ้อง
มาแล้วไม่ทานนี่มาไม่ถึง
มาไม่ถึงค่ะ
โอ้โหเรามาถึงแล้วโชคดีนะครับ
มาไม่ถึงแน่ แต่ถ้า mix appetizer ถ้ามาห้องอาหารชลดาของโรงแรมกะตะธานีถ้าไม่มาทานตัวนี้คือมาไม่ถึงเหมือนกัน
เหมือนกันใช่ไหมพี่โอเคครับผม
ใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวชิมความสุก
หืมอร่อย
อุ้ย
เป็นไรคะ
กุ้งสดสด
ก็คือใช่ไหมพอเรากัดไปปุ๊บเนี่ย
หรือว่ากุ้งสุก
น้ำของตัวส้มโอมันจะแตกเลยพี่ฟิล์มแล้วก็ได้กลิ่นของกระเทียม
นี่พี่จะกินคู่เลยทั้งส้มโอแล้วก็กุ้ง
อุ้ยอร่อยนะไม่เผ็ดด้วย
เออ พี่จะชิมพี่จะชิม
ไหนลองชิมดูครับพี่ฟิล์ม
อืม
เปรี้ยว
อร่อย
อ๋อโอเคนะเห็นนั่งเงียบแล้วก็เปรี้ยวอร่อยไหมครับ
อร่อยอร่อยทานคู่กับกุ้งอ่ะอร่อยมาก
ค่ะนี่น้ำเป็นน้ำพริกสองนางนะคะ จานหนึ่งจะ
น้ำพริกสองนาง
สองนางค่ะ
ทีเด็ดคืออะไรครับพี่
ที่ที่เด็ดก็คือตัวนี้จะเป็นน้ำพริกกุ้งเสียบ ซึ่งเป็นน้ำพริกประจำอาหารภูเก็ตประจำเหมือนกันค่ะตัวนี้
อ๋อครับผม
แล้วก็นี่เป็นน้ำพริกปูสดปกติเราจะทำกับเนื้อปูกันแล้วก็มันปู
ครับผม
ตัวนี้นะคะ ผสมกันสองจังหวัดก็เลยกลายเป็นน้ำพริกสองนาง
อ๋อนี่คือที่มานะครับ
ใช่ค่ะ
โอเค
ในครัวเขาแจ้งมานี่เป็นน้ำพริกประจำภาคกลางแล้วก็นี่น้ำพริกประจำภาคใต้ก็เลยผสมกันเป็นสองนาง
ครับผมอ๋อเข้าใจแล้วครับผมแล้วรสชาติล่ะครับพี่อร่อยแน่นอน
ค่ะ รสชาติ น้ำพริกปูอร่อยมาก
อร่อยมาก
แล้วก็น้ำพริกกุ้งเสียบก็สุดยอดเลยค่ะ
สุดยอดนะครับ
ใช่
โอ้
น้องทานแล้ว ต้องบอกอย่างนี้เลยจริงๆ
เมื่อกี้พี่เขาทำเสียงเนี้ย เปรี้ยวปาก
โอ้สีสันเขาจัดจ้านมากเลยนะดูแล้ว
หนูเอา
นี่นี่เขาแกะสลักเป็นใบไม้ด้วยฟิวเคยแกะบอกพี่เคยแกะอยู่
น่าทานมากเลยนะครับ เอาอะไรอีกไหมลูก
หนูแกะไม่เป็นอ่ะแกะปุ๊บเละเลย
โหแล้วถ้าเกิดน้องๆมาเปิดดูช่วงกลางคืนไม่แย่เลยเหรอเนี่ย
นั่นน่ะสิ
หิว
ครับผมอ่ามาน้องฟิวลองชิมดูค่ะลูก
อืม
เป็นไงบ้างคะ
อร่อยจัง
นี่ของฟิวอันนี้เป็นกุ้งใช่ไหม
เดี๋ยวเราเดี๋ยวชิมเดี๋ยวชิม
ลอยไหม
อืมอร่อย
ลอย
อร่
อร่
อย
อย
ครับผมเมนูต่อไปอะไรครับพี่
เมนูต่อไปเป็นน้ำตกปลากระพงนะคะ
น้ำตก
น้ำตกปลากระพง
ค่ะ
ใช่
น้ำตกปลากระพงพี่ฟิล์มปลากระพงมาเป็นชิ้นเลยนะ
เป็นจากน้ำตกหมู
มีหางด้วยนะ
มีหางด้วยนะกลัวไม่รู้เป็นปลาใช่ไหม โอเคค่ะมาพร้อมลุยเลยดีกว่านะครับ
นี่อันนี้เนื้อปลาเน้นๆเลยนะคะ
ครับผม
พี่ขอทานคู่กับข้าวแล้วกัน
อืม
เป็นไงบ้างคะน้องฟิล์ม
เนื้อปลานุ่มเลยค่ะแล้วก็ตัวน้ำตกเนี่ยเป็นตัวซอสเนาะ
อือหือ
อร่อยดีอะเข้มข้น
เปรี้ยวๆนิดนึงละ
ใช่
อร่อยใช่ไหมครับ
ค่ะ
อร่อย
อุ๊ยอร่อย
ตอนนี้นะคะเราก็ทานข้าวเย็นเสร็จแล้วนะคะต่อไปก็จะเป็นเมนูของหวานค่ะก็จะมีกล้วยบวชชีกับข้าวเหนียวมะม่วงนะคะข้าวเหนียวมะม่วงคือแบบจัดจานได้สวยมาก
ค่ะ กล้วยบวชชี ค่ะ มีไอศครีมด้วย
ใช่ เดี๋ยวเราจะทานคนละอย่างนะคะ
ค่ะ ชิมกล้วยบวชชีกัน
เป็นไงบ้างคะน้องฟิว
อืม ตัวเนื้อกล้วยนิ่มมากแบบนิ่มๆเลยใช่ไหมแล้วใส่กะทิอ่ะหอมมากพี่ฟิล์ม
อุ้ย นี่
รสชาติเป็นไงบ้างคะ
อร่อยมะม่วงหวานข้าวเหนียวก็แบบกำลังดีอะน้องฟิวคืออร่อยมาก
ก็คือทุกอย่างลงตัวลงตัวเลย
ไม่แต่คำว่าอร่อย ใช่
ตอนนี้นะหลังจากที่ทานอาหารกันเสร็จแล้วนะครับ
ค่ะ
เราก็จะกลับเข้าไปที่ห้องนะครับคือแบบอาหารอร่อยมากแล้วก็อิ่มมากๆเลยนะครับ
ใช่แน่นไปหมด
ประทับใจไหมครับ
ประทับใจค่ะ
ประทับใจ
อ่ะโอเคไปเดี๋ยวเราเดินกลับห้องกันดีกว่านะครับ
ไป
ค่ะอยู่นู่นเลย
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับเราตื่นมาเราจะไปเล่นน้ำทะเลนะครับ ได้ยินไหมเสียง
สู
ซูซา
ซา
ซูซานะครับ
ฟิล์มจะเดินริมหาดเก็บรูปว้าวตอนเช้าสวยสวยสวย
อ่าใช่
พี่ฟิล์มเอาชุดมาหลายชุดเอามาเปลี่ยนอ่าโอเค
ใช่
โอเคไปกันเดี๋ยวกลับห้องเราเลยดีกว่านะครับ
ไป ใช่ค่ะ
ค่ะ
ครับผมตอนนี้นะเราก็กลับมาถึงห้องของเราแล้วนะครับตอนนี้ก็ อาบน้ำกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
แม่เดือนพี่ฟิล์มน้องฟิวอาบน้ำเรียบร้อยเตรียมตัวเข้านอนกันแล้วนะครับ
ใช่
เรายังไม่จบคลิปนะแม่เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะไปเดินเล่นริมหาดช่วงเช้ากันนะครับมาดูว่าความสวยของที่นี่นะจะสวยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวแม่เดือนนอนแล้วใช่ไหม
ค่ะ นอนแล้วค่ะ
ครับผมเดี๋ยวไปดูฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้น้องฟิวทำอะไรอยู่คะลูก
เล่นเกมอยู่ค่ะ
เกมอะไรคะ
Free Fire
Free Fire ก่อนนอนเหรอคะ
ใช่ค่ะ
น้องฟิวอาบน้ำยังคะ
อัพแล้ว
ครับผมเดี๋ยวน้องฟิวก็จะเล่นเกมอีกสักสองสามเกมเดี๋ยวน้องฟิวก็จะนอนเลยใช่ไหมคะ
สองสามเกมเลยเหรอ
ใช่ค่ะ เดียว
<laughs> แล้วพี่ฟิล์มล่ะทำอะไรอยู่
นานอยู่นะ ไลฟ์สดครับ
ไลฟ์สดอยู่เราก็ถ่ายคลิปอยู่ด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะตื่นกี่โมงไปเดินริมทะเล
เจ็ดโมงเจ็ดโมงคือเพิ่งตื่นนะ
เฮ้ยเจ็ดโมงอะสายแล้ว
<laughs> เอาเหรองั้นหกโมงก็ได้
ใช่ อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาทุกคนไปดูชายหาดนะครับว่าสวยแล้วก็น้ำใสขนาดไหนนะครับ
หกโมง ใช่ อือหือ
งั้นเดี๋ยววันนี้พวกเราขอนอนก่อนละกันบ๊ายบายพรุ่งนี้เช้าเจอกัน
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย